เรียนคณะกรรมการจังหวัดและผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพทุกท่าน ผมนายชัยวัฒน์ ชื่นโกสุมผู้ว่าการจังหวัดนครราชสีมา ขอประกาศเจตจำนงในการปฏิบัติหน้าที่และการบริหารราชการแผ่นดิน ด้านการปกครองด้วยความสำนึกและตระหนักในความรับผิดชอบที่มีอยู่ จะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสและตรวจสอบได้ ตามแนวทางส่งเสริมคุณธรรมโดยเต็มกำลังความสามารถ จะยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารงาน และจังหวัดนครราชสีมาขอประกาศตนเป็นหน่วยงานที่เจ้าที่ของรัฐทุกคน ไม่รับของขวัญของกำนันทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ในขณะก่อนหรือหลังปฏิบัติหน้าที่ ที่จะส่งผลให้เกิดความทุจริตและประพฤติมิชอบเพื่อเป็นการปลุกจิตสำนึกและสร้างวัฒนธรรมให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกระดับในการปฏิเสธการรับของขวัญและของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ พร้อมปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใส ยึดมั่นคุณธรรมจริยธรรมสืบไปขอบคุณครับ ถ้าตัวเองไปใช้บริการตัวเองอยากได้บริการอะไร เช่นอยากได้เร็วไหม อยากได้สะดวกไหมอยากได้ถูกต้องไหม อยากได้พูดจาอย่างไรนั่นคือสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการ ประการที่สองงานที่เราจะต้องดูแลพี่น้องประชาชน ก็คือพัฒนา อะไรที่ยังไม่ดี อะไรที่ยังไม่สมบูรณ์ที่จะต้องทำให้พี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางโครงสร้างพื้นฐานคุณภาพชีวิตการศึกษาล้วนแต่เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการ ไม่ว่าจะเป็นภาพรวมหรือเฉพาะครัวเรือน เดี๋ยวในรายละเอียดก็ค่อยส่วนแต่ละส่วนราชการได้แสดงความคิดเห็น ประการที่สามก็คือการแก้ไขปัญหา พี่น้องประชาชนบางท่าน ก็มีปัญหาในการดำเนินชีวิต พี่น้องประชาชนบางท่านก็มีข้อขัดข้องในการใช้ชีวิตเช่นเป็นหนี้นอกระบบมียาเสพติดเข้ามาอยู่ในตำบลหมู่บ้านงั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องช่วยกันแก้ปัญหา ประเด็นที่สี่ก็คือการรักษากฎหมายและอำนวยความเป็นธรรม พี่น้องประชาชนหลายท่านไม่ได้ต้องการอะไรเลยในชีวิตขอแค่ชีวิตเขาได้รับความเป็นธรรมเขาก็พอใจที่จะ อยู่ในสังคมและก็ทำมาหากินได้แล้ว ผมเคยไปเจอหลายท่านบอกว่าไม่ต้องการอะไรเลยแค่ปลูกบ้านอย่ามาชิดหน้าต่างฉันฉันก็ดีใจแล้วขอให้มีข้อกำหนดที่ชัดเจนเพราะว่าการปลูกบ้านชิดหน้าต่างกันมันอึดอัดเพราะว่ากันนะก็ขอให้แค่รักษากันกฎหมายและอำนวยความเป็นธรรมโดยสรุปสิ่งที่ผมจะขอร้องเพื่อนข้าราชการที่ทำงานด้วยกันเนี่ยใครมีหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่ตาม ตามอำนาจของตัวเองแต่ว่าขอให้เอาใจใส่พี่น้องประชาชนแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยต้องการอย่างน้อยสี่เรื่อง สรุปง่ายๆก็คือบริการ พัฒนาแก้ไขปัญหา รักษากฎหมายและอำนวยความเป็นธรรมนั่นคือสิ่งที่ตั้งใจที่จะทำงานร่วมกันแล้วผมก็เชื่อว่าเพื่อนข้าราชการที่อยู่ในห้องนี้ถ้าเป็นพี่น้องประชาชนก็ถ้าขออะไรจากส่วนราชการได้ผมก็ขอสี่เรื่องเลยนะเออบริการเราให้ดีหน่อยพัฒนาบ้านเมืองเราหน่อยแก้ไขปัญหาให้หน่อยรักษากฎหมายและอำนวยความเป็นธรรมให้หน่อย ผมคิดว่าอย่างนั้นนะในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเราก็ต้องการพื้นฐานอย่างนั้นเมื่อพี่น้องประชาชนต้องการพื้นฐานอย่างนั้นและกฎหมายให้อำนาจอย่างนั้นก็ร้องขอเพื่อนข้าราชการว่าสี่เรื่องที่พี่น้องประชาชนควรจะได้รับในสิ่งที่พี่น้องประชาชนควรจะได้ก็ขอให้ทำอย่างเต็มกำลังความสามารถ เมื่อเช้าก็ได้พูดกับ ทุกส่วนราชการที่มีโอกาสไปทำบุญร่วมกันที่จวนว่าการที่เรามาทำงานร่วมกันก็เป็นส่วนหนึ่งนะแล้วก็ ที่เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าคนโบราณผมยกตัวอย่างพ่อตาผมก็สอนว่าชีวิตจะทำหน้าที่ได้สมบูรณ์เนี่ยจะต้องประกอบด้วยสองส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือลิขิต ก็คนจีนโบราณก็เชื่อกันเนาะว่าว่าลิขิตเช่นมาทำงานด้วยกันมีราชการลิขิตมาให้มาทำงานร่วมกัน แต่ว่าคนจีนก็เชื่อว่าลิขิตมีส่วนแค่สาม ความพยายามมีส่วนถึงเจ็ดถ้าเรามาทำงานร่วมกันแล้วนั่งเฉยๆมันมีส่วนแค่สามเนี่ยแต่ถ้าเราพยายามที่จะดูแลพี่น้องประชาชนทั้งสี่เรื่องที่คิดว่าพี่น้องประชาชนอยากได้มันก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการในการทำงาน แล้วก็ก่อนมาพอดีลูกสาวถามก็เลยคุยกับลูกสาวลูกสาวก็ อยู่มสองแล้วอายุสิบสาม สิบสอง สิบสามปีแล้วถามว่าพ่อจะย้ายกลับโคราช เราอยู่กรุงเทพเขาบอกว่าพ่อไปจริงเหรอบอกไปจริงบอก เขาก็ได้อยู่ห่างเขาบอกเฮ้ยเสียดายครับเราบอกว่าไม่ต้องเสียดายเพราะว่าพ่อจะสัญญากับผม ว่าพ่อจะทำในสิ่งที่ควรกระทำ พ่อจะงดเว้นในสิ่งที่ควรงดเว้น ลูกสาวดีดนิ้วโป้งแล้วบอกว่าเฮ้ยใช้ได้บอก ชีวิตถ้ารู้ว่าอะไรควรทำใช้ได้ ชีวิตรู้ว่าควรเว้นอะไรถือว่าใช้ได้เราก็มานั่งนึกว่าเฮ้ยลูกสาวเราก็เจริญรอยตามคำสอนพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาบอกว่าให้ทำความดีละเว้นความชั่วหรือว่าแล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องใส แค่นั้นเลยชีวิตเราก็มีความสุขแล้วก็เพื่อนข้าราชการที่เราร่วมรับการด้วยกันก็มีแค่นี้ก็ไม่มีนโยบายอะไรที่มากมายดูแลพี่น้องประชาชนสี่เรื่องให้ดี
ลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ สี่สิบจุดแปดหนึ่ง อ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงมีปริมาณน้ำ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งแปด อ่างเก็บน้ำมูลบนมีปริมาณน้ำ หกสิบห้าจุดห้าเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ สี่ หกจุดห้าสอง และอ่างเก็บน้ำลำแซะมีปริมาณน้ำ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง ล้านลูกบศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดแปดสี่ รวมปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั้งสี่แห่งมีปริมาณน้ำรวมทั้งสิ้น สี่ร้อยสามจุดสี่เก้า ล้านลูกบศก์เมตรและอ่างเก็บน้ำขนาดกลางจำนวน ยี่สิบสาม แห่งมีปริมาณน้ำรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดห้าเจ็ด ล้านลูกบศก์เมตร ครับสไลด์ถัดไปครับ สรุปปริมาณน้ำใช้การในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางทั้ง ยี่สิบเจ็ด แห่งรวมมีปริมาณน้ำในอ่าง ห้าร้อยหกสิบสอง ล้านลูกบศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ สี่สิบหกจุดสองศูนย์ มีปริมาณน้ำที่ใช้การ ห้าร้อย ล้านลูกบศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสามจุดสองแปด ซึ่งมีอ่างเก็บน้ำที่มีปริมาณน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ สาม แห่งได้แก่อ่างบึงกระโตนอำเภอประทายอ่างห้วยปราสาทใหญ่อำเภอด่านขุนทดและอ่างหนองกกอำเภอพานทองคำ แล้วในช่วงเวลาเดียวกัน มี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีปริมาณน้ำ แปดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ล้านลูกบศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดสี่เก้า มีปัจจุบันมี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีปริมาณน้ำ ห้าร้อยหกสิบสองจุดศูนย์เจ็ด ล้านลูกบศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ สี่สิบหกจุดสองศูนย์ ซึ่งมีปริมาณน้อยกว่าปีที่แล้วคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบหกจุดสองเก้า ครับ ในด้านการบริหารจัดการน้ำในเขตจังหวัดนครราชสีมาช่วงฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคอุตสาหกรรมเกษตรกรรมและรักษาระบบนิเวศ มีความต้องการน้ำตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแผนการใช้น้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านลูกบศก์เมตร ซึ่งมีผลการจัดสรรน้ำไปแล้ว สองร้อยเจ็ด ล้านลูกบศก์เมตร มากกว่าแผนอยู่ ยี่สิบสี่ ล้านลูกบศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ สิบสาม โดยโครงการชลประทานนครราชสีมาและโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาในจังหวัดนครราชสีมาได้มีการบริหารจัดการน้ำโดยดำเนินการตามมาตรการของกรมชลประทานในช่วงฤดูแล้งจัดสรรน้ำให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำต้นทุนตามลำดับความสำคัญของกิจกรรมการใช้น้ำและสำรองน้ำสำหรับการใช้น้ำในช่วงต้นฤดูฝนจึงได้มาเพื่อเพื่อที่ประชุมโปรดทราบครับขอบคุณครับ
ช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยว่า ทางท่านผู้การประปาก็ดี มันแบ่งเป็นสองภาคนะภาคที่หนึ่งก็คือในเรื่องของคนใช้ เขาใช้เท่าไหร่ตั้งแต่มีนาไปถึงเมษาพฤษภาว่าน้ำประปาเขาใช้เท่าไหร่คนจ่ายจ่ายเท่าไหร่แล้วก็น้ำที่เหลือใช้การเท่าไหร่เราจะได้วิเคราะห์ร่วมกันว่าเราต้องประหยัดเราใช้เต็มที่ได้ เราได้แต่น้ำกินน้ำใช้ เกษตรไม่ได้จะได้ช่วยกันวิเคราะห์อย่างนี้นะพรุ่งพรุ่งนี้ท่านผอสะดวกไหม ไป ทางตำรวจได้อะไรเงี้ยผมว่าดีเป็นเรื่องที่ดีมาก
เดิมเดิมเนี่ย